สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็คือ พอดีว่าวันนี้ผม รันแอปนะครับผมจาก nativescript ผมใช้ตัว Vue อยู่ในการทำแอป Android แล้วทีนี้คือปัญหาคือว่ามันไม่สามารถที่จะรันเจ้าตัวแอปของเรานะครับผมใน emulator ได้นะครับผมอันนี้ เป็นที่ผมรันขึ้นมานะครับผมทีนี้ผมก็เลยหาวิธีแก้ปัญหานะฮะ ว่าจะแก้ปัญหายังไงได้บ้างทีนี้สำหรับใครที่ติดตั้ง เจ้าตาม step นะครับผมที่จะใช้เจ้าตัว nativescript ก็คือ 1 ก็คือ คุณจะต้องติดตั้งเจ้าตัว Android Studio ก่อนนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ เดี๋ยวเล่าก่อนนะครับผมก็ได้ติดตั้งไปแล้วแหละ แต่ทีนี้ พอผมมารันงานจริงๆจาก เจ้าตัว Project ที่ผมทำไว้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะรันได้ผมก็เลยหาวิธีแก้ปัญหาทีนี้ โดยการผม ก่อนอื่นผมขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับผมว่าต้องไปเซตค่าตามที่ nativescript เขาได้บอกไว้นะครับผมซึ่งถ้าคุณใช้ Windows คุณก็ไปที่ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ nativescript install Windows นะครับผม จะเป็นลิงก์นี้นะครับผม doc.nativescript.org แล้วก็ /start/ns-setup-win นะครับผม Windows เขาก็จะบอกวิธีว่าคุณจะต้องลงอะไรบ้างนะครับผม ทีนี้ ลง Android SDK ลง JDK อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ใช้คำสั่งพวก command prompt พวกนี้นะครับผมพอดีผมเซตตามนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ผมก็ ลองเช็คดูก็ไม่มีปัญหานะครับผมก็ระบบก็แจ้งว่าสามารถที่จะใช้ได้ทุกอย่างแต่ทีนี้พอเวลารันงานจริงเนี่ย มันไม่สามารถที่จะรันได้ ทำไปทำมานะครับผมก็เลยเจอว่าเอ๊ะแบบ เหมือน ว่า เจ้าตัวของ nativescript เนี่ยไม่รู้จัก SDK ครับผมวิธีแก้นะครับผมวิธีแก้ง่ายๆก็คือคุณก็ เปิด Project หนึ่งของเจ้าตัว Android Studio ขึ้นมาก่อนนะครับผม แล้วก็สร้าง Project อะไรตามปกติเลย แล้วคุณก็รัน Project ของคุณนะครับผมกดตรงนี้ก็ได้รันเพื่อที่จะให้มันได้รันขึ้นมาเพื่อที่จะสร้าง ไฟล์ SDK ไฟล์อะไรต่างๆที่เจ้าตัว Android Studio นะครับจำเป็นต้องใช้ ทีนี้พอรันเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็กลับมาที่ ก็ปิดไปก่อนนะครับผม stop ไปก่อนตรงเนี้ย อันนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับผม พอรันเรียบร้อยเสร็จแล้วก็กลับมาที่ Project ของเรา ตรงนี้ก็เราก็สามารถที่จะรัน Project ของเราได้เลยนะครับผม เป็น TNS ก่อนอื่นต้อง build ก่อนนะครับผม TNS ถ้าคุณจะทำเป็น Android ก็ build เป็น Android นะครับผม แต่ถ้าเป็น iOS ก็ iOS นะครับผมแต่ iOS ก็ต้องใช้กับ Mac เท่านั้นนะครับผมถึงจะรันได้ โอเค ผม build Android นะครับผม ตอนนี้ผม build ไปแล้วแหละทีหนึ่ง ทีนี้ผมก็จะมารันดูนะครับผม เราก็สามารถที่จะกด พิมพ์รันได้เลย มันก็ จะ build ไฟล์ของเรานะครับผมผม ลืมบอกไปนะครับผม ถ้าจะให้มัน รันได้ไม่เกิด time out นะครับผมให้เปิด emulator ของเรามาไว้ก่อนนะครับผมเนี่ย เปิดให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยมารัน Project ของเราที่ nativescript อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับผม ถ้า เป็นการรันครั้งแรกก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับผม ตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ Android Studio เท่าที่ผมลองรันมาดูนะครับผม ตัวนี้จะ build project นานหน่อย ทีนี้สเปคคอมผมมันไม่สูง ผมก็เลยหาตัวอื่นที่ จะเขียนทั้ง Android และเขียนทั้ง iOS ได้ มาเป็นเจ้าตัว Vue.js นะครับผม ตัวนี้ก็ ตอบโจทย์เลยเพราะว่า syntax ของ Vue.js ก็คือ JavaScript ของเรานี่แหละ นำมาเขียนเป็นทั้งได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ถือว่าใช้งานง่ายเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆก็ลอง ใช้ดู อันนี้ระหว่างนี้เดี๋ยว เราก็รอ build นะครับผม เพื่อนๆสามารถที่จะแบบเลื่อนไปได้นะครับผม พอดีผมไม่ได้ตัดวิดีโอออก ตอนนี้ Project ก็ build เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวรอรันสักพักหนึ่งตอนนี้เริ่มรันไปแล้ว เราก็สามารถที่จะรันแอปของเราได้แล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เจอปัญหาแบบเดียวกันกับผมนะครับผมลอง นำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับผมขั้นตอนแรกก็คือ ตามคำแนะนำของ Document ของ nativescript ก็คือแค่ให้ install เฉยๆเจ้าตัว Android Studio แต่จริงๆแล้วก็คือให้เรารันสัก Project หนึ่งขึ้นมาก่อน ครับผมอย่างผมนี่คือผม install เฉยๆแล้วก็ไปตั้งค่าตามที่เขาบอกไว้ มันไม่สามารถที่จะรันได้ แต่พอสร้าง Project สัก Project หนึ่งแล้วรันดูปุ๊บ มันสามารถที่จะรันได้ง่ายเลยทีเดียว แล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเพราะว่า เรา build ไฟล์ครั้งแรกจาก Android Studio ไปแล้ว แล้วทีนี้พอเรามารันเจ้าตัวนี้มันเลยง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม